สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอน หลายคนหลายท่านอาจจะเคยรู้จัก กล้วยชนิดหนึ่ง และมีการเล่าขานสืบต่อกันมา เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับ เกี่ยวกับกล้วยชนิดนี้ นั่นคือกล้วยตานี รับชมรับฟัง ได้เลยค่ะ ตำนานผีตานี บทที่หนึ่ง พันธสัญญาใต้เงาจันทรา ค่ำคืนหนึ่ง เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นบนฟ้า สายลมเย็นโชยเบา ใบไม้ไหวสะท้าน เสียงจักจั่นเรไรขับขานดังระงม ราวกับโลกเงียบลงเพื่อเปิดม่านของบางสิ่ง ในดินแดนห่างไกลจากผู้คน ยังมีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนอยู่กลางหุบเขา หมู่บ้านแห่งนี้เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติ และที่ปลายหมู่บ้าน มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางแปลงสมุนไพร เรือนนั้นเป็นของหมอยาผู้หนึ่ง ผู้ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ และมีบุตรสาวหนึ่งเดียว นางชื่อว่า แรมจันทร์ แรมจันทร์ งามอย่างไทย ผิวเนียนดั่งงาช้าง ดวงตากลมโตดำขลับ แววตาอ่อนโยนและบริสุทธิ์ น้ำเสียงของนาง หวานเย็นเยี่ยงสายลมผ่านยอดหญ้า นางเป็นหญิงที่รักสงบ อ่อนโยนต่อทุกชีวิต ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ ผู้ใดเห็นเป็นต้องหลงรัก แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ย เพราะต่างรู้ว่านางเป็นลูกสาวของหมอยาผู้มากบารมี แต่แล้ววันหนึ่ง ฟ้าก็ได้พาใครคนหนึ่ง เดินเข้ามาในชีวิตของแรมจันทร์ เขา ชื่อว่า ขุนเขา ชายหนุ่มร่างกำยำผิวคล้ำแดด ดวงตาคมเข้มราวเหยี่ยว เสียงทุ้มต่ำ แววตาเด็ดเดี่ยว เป็นคนเงียบขรึม แต่กลับมีความเมตตาอ่อนโยนในแววตา ขุนเขาเป็นลูกชาวบ้านธรรมดา ผู้เติบโตมากับป่าเขาและธรรมชาติ รู้จักดินรู้จักต้นไม้ และรู้จักใจตนเอง ทั้งสองได้พบกัน เมื่อแรมจันหลงป่าขณะตามเก็บสมุนไพร นางเดินหลงลึกเข้าไป จนเกือบถูกงูจงอางเล่นงาน แต่ขุนเขา ปรากฏตัวราวเทพผู้พิทักษ์ ใช้มีดไม้ฟันงูจงอางจนมันเลื้อยหนีไป หลังจากวันนั้น แรมจันทร์ก็ได้รู้จักคำว่า สั่นในหัวใจ และขุนเขาก็เริ่มรู้จักคำว่า คิดถึง คืนแล้วคืนเล่า ทั้งสองเริ่มพบกันบ่อยขึ้น แรมจันทร์มักหาเรื่องมาหาสมุนไพรใกล้ๆป่า ขุนเขาก็พอใจจากบังเอิญเจอ จากบทสนทนาสั้นๆ กลายเป็นเสียงหัวเราะร่วมกัน จากรอยยิ้มเขิน กลายเป็นการสบตาที่ยาวนาน รักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายเดือนผ่านไป ความรักของเขาและเธอ แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แม้ไม่ได้กล่าวคำ แต่เพียงแค่สายตา ก็เข้าใจกันเสมอ จนกระทั่ง คืนหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่กลางฟ้า ดาวระยิบ สายลมเย็นเฉียบ ขุนเขานัดแรมจันทร์ไปที่บึงน้ำท้ายหมู่บ้าน ตรงนั้นมีต้นกล้วยตานีต้นใหญ่ ใบกว้างราวพัดยักษ์ ยืนเด่นโดดเดี่ยวราวผู้พิทักษ์แห่งความลับ ใต้ต้นตานีนั้น ขุนเขาหยิบผ้าแพรผืนหนึ่งออกมา เป็นผ้าทอจากมือของแม่เขา ลายโบราณที่ใช้มอบแก่หญิงที่รักจริง เขาคุกเข่าลง จับมือแรมจันทร์ไว้แน่น และพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า แรมจันทร์ตั้งแต่ข้ารู้จักเจ้า หัวใจของข้าไม่เคยเรียกร้องหาใครอื่นอีกเลย แม้เจ้าจะสูงเกินฝัน แม้ข้าจะไม่มีสิ่งใดคู่ควร แต่ข้าขอสัญญา เขาเงยหน้ามองเธอ แสงจันทร์สะท้อนดวงตาเขา ราวกับน้ำใสที่มีเพียงเธอสะท้อนอยู่ในนั้น ตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่ ข้าจะรักเจ้าเพียงผู้เดียว จะไม่หันไปรักหญิงใด จะไม่ผูกพันกับใครอีก แม้โลกนี้จะมาลาย ข้าก็จะยังรักเจ้า ดั่งดวงจันทร์ที่ขึ้นซ้ำในทุกคืนแรม แรมจันทร์น้ำตากลอ เธอกุมมือเขาแน่น และตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่น ขุนเขา ถ้าเจ้ากล้าสาบาน ข้าก็กล้าเชื่อ ถ้ารักของเจ้าจริง หัวใจของข้าก็จะมีเจ้าเพียงคนเดียว ทั้งสองกอดกันแน่น ลอมาหายใจของเขาและเธอ หลอมรวมเป็นหนึ่ง ธรรมชาติเงียบงัน เหมือนรอฟังคำสาบานของคนสองคน ใบตานีไหวพริ้ว คล้ายพยักหน้ารับรู้ และตรงนั้นเอง ที่หัวใจของทั้งสอง ได้ผูกพันธะไว้กับต้นกล้วยตานี และกับดวงจันทร์ที่ส่องเงาในค่ำคืนนั้น แต่ คำสาบานใดในโลก หากผู้กล่าวไม่รักษาให้มั่น หากใจไม่มั่นคง วันหนึ่งคำสัญญาอาจกลายเป็นคำสาปบทที่สองเงารักกลายเป็นคำสาปจากนิยายตำนานรักต้องคำสาปภาคตำนานผีตานีเสียงจิ้งหรีดเงียบงันคืนเดือนดับแสงจันทร์หลบเร้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดำลอยต่ำในความเงียบสงัดของป่าเสียงหนึ่งแผ่วเบาดั่งเสียงลมหายใจของความเศร้า เสียงของต้นตานีที่ยืนเงียบแต่ซ่อนเร้นทุกความลับของคนสองคนและความรักที่เริ่มแปรเปลี่ยนเวลาล่วงเลยจากคืนแห่งคำสาบานหลายเดือนผ่านไปแรมจันทร์ยังคงเฝ้ารอชายที่ตนรักกลางบึงใต้ต้นตานีทุกเย็นย่ำนางจะถือผ้าพันไหล่ผืนเดิมเดินไปนั่งริมบึงจ้องมองน้ำที่ไร้คลื่นจ้องเงาจันทร์ที่ไร้ตัวตนของขุนเขาเพราะขุนเขาเริ่มห่างหายไม่มาในคืนจันทร์เหมือนเดิมแม้ไม่มีคำลาแม้ไม่มีข้ออ้างแต่แรมจันทร์ก็เริ่มรู้หัวใจของเขาไม่อยู่กับนางอีกต่อไปบ่อยครั้งที่ชาวบ้านพบขุนเขาเดินเคียงกับหญิงสาวอีกคนนางชื่ออิงเดือนหญิงจากหมู่บ้านข้างเคียงงามพริ้งพรายและร่ำรวยอิงเดือนมิได้ผิดอะไรนางเพียงรักขุนเขาและขุนเขาก็ไม่เคยปฏิเสธนางแม้สักคราเดียวคืนหนึ่งแรมจันทร์ตัดใจเดินตามขุนเขาไปจนสุดทางและสิ่งที่นางเห็นคือขุนเขายืนจับมืออิงเดือนพูดคำหวานและมอบผ้าแพรผืนเดียวกับที่เคยมอบให้นางหัวใจของแรมจันทร์แหลกสลายในพริบตาน้ำตาหยดลงกับพื้นดินไร้เสียงแต่เจ็บร้าวเหมือนโลกถล่มเหตุใดเจ้าทำเช่นนี้ขุนเขาเหตุใดเจ้าทำลายคำสาบานใต้ต้นตานีเจ้าบอกว่าจะรักข้าเพียงผู้เดียวบอกว่าจะไม่ทอดทิ้งบอกว่าแม้โลกมาลายเจ้าก็จะรักแต่บัดนี้คนที่ยืนเคียงข้างเจ้าไม่ใช่ข้าอีกต่อไปในคืนนั้นแรมจันทร์กลับไปยืนใต้ต้นตานีในชุดผ้าขาวบางผมสยายยาวดวงตานิ่งเฉียบไร้คราบน้ำตามีเพียงมือบางที่กำผ้าแพรเอาไว้แน่นแสงฟ้าแลบวาบพายุเริ่มโหมกระหน่ำและทันใดนั้นเสียงสายลมก็กรีดร้องใบตานีทั้งต้นสะบัดไหว แต่แรมจันทร์ยืนนิ่ง นางหลับตา และเปล่งเสียงก้อง เสียงที่ไม่ใช่เสียงของหญิงสาวอีกต่อไป เจ้าขุนเขา ผู้ทรยศต่อคำสาบาน ข้าจะสาปแช่งเจ้าจากนี้ ให้เงาของข้า ติดตามเจ้าทุกชาติภพ ให้เจ้าไม่มีวันรักใครได้อีก ให้ทุกผู้หญิงที่เจ้ารัก ต้องพรากจากเจ้าเหมือนข้าพรากใจ ฟ้าแลบอีกครั้ง และในพริบตานั้นเอง แรมจันทร์กระโดดลงบึง ปล่อยร่างให้จม หาย ใต้เงาจันทร์และต้นตานี ชาวบ้านหาแรมจันทร์ไม่พบ ทั้งหมู่บ้านโศกเศร้า โดยเฉพาะหมอยา ผู้เสียบุตรเพียงคนเดียวไปอย่างไม่มีร่องรอย แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่รู้ คือตั้งแต่วันนั้น ในยามค่ำคืน ใต้ต้นตานี จะมีหญิงสาวในชุดขาว ผมยาว ยืนร้องไห้เงียบๆ นางไม่พูด ไม่เดิน เพียงมองไปที่บึง ด้วยแววตาที่ว่างเปล่า เหมือนเฝ้ารอใครบางคน ที่ไม่มีวันกลับมาอีก และนั่นคือกำเนิดของผีตานี เธอไม่ใช่เพียงผี แต่เป็นหญิงสาวที่ถูกทรยศในรัก เป็นดวงวิญญาณที่ผูกสัญญากับต้นกล้วยตานี ด้วยคำสาบานและน้ำตา แม้คืนจะผ่านไป แม้ปีจะเปลี่ยน แต่ใครก็ตามที่กล้าเอ่ยคำรัก ใต้ต้นตานี ในคืนเดือนดับจะถูกเฝ้ามอง โดยแววตาอันเศร้าสร้อย ของแรมจันทร์ บทที่สามวิญญาณแห่งตานี ตำนานที่ยังไม่สิ้นสุด เวลาผ่านไปหลายปี หมู่บ้านที่เคยสงบ เริ่มมีเรื่องเล่าประหลาด เกิดขึ้นซ้ำๆ ทุกคืนเดือนดับ จะมีชายหนุ่ม ล้มป่วยกระทันหัน บางคนพูดจาเพ้อคลั่ง บางคนเห็นเงาใครบางคน ยืนอยู่ใต้ต้นตานี แม้ไม่รู้ว่าใคร แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึง ความเศร้าและแรงแค้น คืนหนึ่ง ขุนเขา ซึ่งตอนนี้แก่ชราลง เดินทางกลับมายังหมู่บ้านเดิม หลังจากพเนจรจากถิ่นนี้ไปนานนับสิบปี เขาผอมซูบ ตาโรยแรง แต่แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เพราะแม้เวลาจะผ่านไป แต่ภาพของแรมจันทร์ในชุดผ้าขาวใต้ต้นตานี ยังตามหลอกหลอนเขาทุกคืน เจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ แรมจันทร์ข้าผิดไปแล้ว ข้าทรยศคำสาบาน เจ้ายังรอข้าอยู่หรือไม่ หากยังอยู่ ขอให้เจ้าปรากฏ และโปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด เสียงลมสงบ ท้องฟ้าไร้ดาว ต้นตานีที่ยืนเงียบมานาน เริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆ กลิ่นดอกกล้วยโชยมา หอม แต่หนาวเย็น แล้วทันใดนั้น ใต้ต้นตานี มีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นช้าๆ หญิงสาวในชุดผ้าขาว ผมยาวถึงเอว ดวงตาเศร้าลึก ริมฝีปากคลี่ยิ้มบางๆ ข้ายังอยู่ตรงนี้ขุนเขา ข้ายังรอเจ้า รอวันที่เจ้าจะกลับมา เพื่อชดใช้ ขุนเขาทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทา น้ำตาหยดริน แรมจันทร์ ข้าผิดไปแล้ว หากเจ้ายังมีใจเมตตา ข้าขออุทิศชีวิตเพื่อไถ่โทษ หญิงสาวค่อยๆก้าวเข้าหา ช้าและนุ่มนวล ก่อนย่อตัวลง ยื่นมือเย็นเฉียบ แตะใบหน้าเขาแผ่วเบา ข้ารอคำนี้มานานเหลือเกิน แต่การชดใช้นั้นไม่ใช่ด้วยคำพูด หากด้วยกรรมที่เจ้าต้องเผชิญ ทันใดนั้น แสงจันทร์จากฟากฟ้าสาดวาบ ร่างของแรมจันทร์เปลี่ยนเป็นสายหมอกสีเทา ล้อมรอบตัวขุนเขา รัดแน่น เหมือนโซ่แห่งวิญญาณ ขุนเขาส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ดวงตาเบิกกว้าง ร่างเขาสั่นระริก ก่อนจะทรุดตัวลงหมดแรง และสิ้นลมหายใจ ใต้ต้นตานี รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบร่างของชายชราคนหนึ่ง นอนสงบในท่ากราบลงกับพื้น มือกำผ้าแพรเก่าไว้แน่น ริมฝีปากมีรอยยิ้ม ไม่มีใครรู้ว่า เขาเป็นใคร มาจากไหน และเพราะเหตุใด ถึงเลือกตายใต้ต้นกล้วยตานี แต่หลังจากวันนั้น เรื่องราวของผีตานี กลับเงียบหายไป ไม่มีเสียงร่ำไห้ ไม่มีเงาใต้ต้นกล้วย ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดอีกเลย และนั่นคือบทสรุปของคำสาบานรัก ที่ถูกทรยศ คือบทสุดท้ายของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ตายด้วยความตาย แต่ตายทั้งที่ยังรัก บทสรุป แรมจันทร์ เธอไม่ได้ต้องการแก้แค้น เธอเพียงต้องการคำขอโทษ จากชายคนหนึ่ง ที่เคยสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไป แต่เมื่อคำสาบานถูกทรยศคำขอโทษนั้นจึงต้องจ่ายด้วยชีวิต และเมื่อวิญญาณได้ความยุติธรรม เธอก็สามารถหลุดพ้นจากคำสาปและหายไป พร้อมสายลมเย็น และกลิ่นหอมของดอกกล้วยยามราตรี ความรักอาจสร้างชีวิต แต่ความรักที่ผิดอาจสร้างคำสาปและเงาที่ยาวนานยิ่งกว่ากาลเวลา แล้วคุณล่ะ เคยเดินผ่าน ต้นกล้วยตานีบ้างไหม เป็นอย่างไร เล่าให้ฟังกันบ้างสิคะ สวัสดี ขอบคุณค่ะ